พรรณีครุ่นคิดชั่วครู่ ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพ
พอจะทราบบ้างจากคำบอกเล่าของคุณพ่อค่ะ ท่านเล่าว่า คุณอาณภาเสียชีวิตในบ้านที่กรุงเทพ หลังจากสามีของท่านเสียชีวิตไปเพียงไม่กี่เดือนค่ะ
แล้วสาเหตุการเสียชีวิตล่ะคะ
ไม่ทราบเลยค่ะ ดิฉันยังเด็กมากในตอนนั้น
พรรณีตอบพลางนึกถึงเหตุการณ์ในช่วงนั้น เธอพูดต่อไปว่า
หลังจากนั้นไม่นานบ้านที่เชียงใหม่ คุณปู่คุณย่ารวมถึงคุณลุง ทุกคนเสียชีวิตไปทีละคน ภายในช่วงเวลาไม่ถึง10 ปี จนทำให้คุณพ่อของดิฉันต้องกลับเมืองไทย เพื่อมาดูแลกิจการทั้งหมด
โห ตองพึมพำเบาๆตกใจเล็กน้อย
แล้วช่วงนั้นคุณไม่ได้กลับมาด้วยเหรอคะ
ไม่ได้กลับมาค่ะ คุณแม่กับคุณยายอยากให้อยู่ที่สวีเดนมากกว่า ท่านกลัวว่าบ้านเราจะเป็นบ้านที่มีเคราะห์อะไรบางอย่าง
บรรยากาศเริ่มเงียบลงเล็กน้อย ข้อมูลที่ได้รับแม้จะเป็นเพียงภาพเลื่อนลาง แต่ก็ทำให้พอเห็นโครงเรื่องในอดีตขึ้นมาบ้าง
แล้ว คุณพิกุลล่ะครับ